สวัสดีค่ะ ดิฉัน กันติชาสวนเศรษฐ์กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่
สวัสดีครับ ผมคมกริช รุขจันทร์กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่พวกเราสองคนเป็นทีมข่าวเยาวชน จากโรงเรียนวัดยานนาวา เขตสาทรกรุงเทพมหานครครับ
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมทุกท่าน ไปดูการนั่งสมาธิในแบบของโรงเรียนเรากันค่ะ
มีสี่ท่าสี่จังหวะน่าสนใจมากเลยครับ
แล้วงั้นเราไปฟังรายละเอียดกันต่อได้เลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ธนัชชา ทับชาลี กำลังศึกษาอยู่ประถมศึกษาปีที่สี่ พวกเราทีมข่าวเยาวชน จากโรงเรียนวัดยานนาวา เขตสาทร กรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้ขอนำทุกท่านมาพบกับกิจกรรมที่น่าสนใจที่สุดอีกกิจกรรมหนึ่งในโรงเรียนวัดยานนาวา นั่นก็คือกิจกรรมนั่งสมาธิ สวดมนต์นั่งสมาธิ ที่น่าสนใจนั้น เพราะทุกการเคลื่อนไหวของร่างกายทำด้วยสติคือความรู้สึก เชิญไปพบกับผู้รายงานข่าวคนต่อไปได้เลยค่ะ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับ
วันนี้มีคำถามในกิจกรรมสวดมนต์นั่งสมาธิในโรงเรียน คำถามครับ คุณครูมีแนวคิดอย่างไรกับการสวดมนต์นั่งสมาธิของนานๆของเด็กนักเรียนครับ
ครับ สวัสดีครับเอ่อก็แนวคิดนะครับในการที่ให้เด็กนักเรียนนะครับทุกชั้นนะครับสวดมนต์นั่งสมาธิได้นานๆนะครับเราก็ต้องให้เด็กนั้นมีสตินะครับมีสติอยู่ในทุกขณะของกิจกรรมการสวดมนต์ครับ
แล้วต้องทำอย่างไร จึงมีสติทุกขณะครับ
การทำให้นักเรียนนะครับมีสติทุกขณะที่สวดมนต์เราก็เริ่มตั้งแต่การเตรียมนะครับเวลาเด็กเดินเข้ามานะครับอยู่ในแถวเราจะมีการนั่งแบบมีสติคือนั่งสี่จังหวะนะครับแล้วเวลาเมื่อสวดมนต์เสร็จนะครับเราเวลานั่งสมาธินะครับเราก็จะเอ่อนั่งสมาธิด้วยการให้นักเรียนนั้นกำหนดนะครับกำหนดรู้สึกรู้สิบสี่จังหวะครับเมื่อกำหนดรู้สึกรู้สุดท้ายจะเหลือตัวรู้แค่ตัวเดียวตัวรู้ตัวนั้นแหละครับที่เราเรียกว่าสตินะครับเพราะฉะนั้นการสวดมนต์ของเด็กในโรงเรียนวัดยานนาวาจึงเป็นการสวดมนต์อย่างมีสติจริงๆครับ